อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ็ดหยังหน่อยอีกหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ช่องหวินบ้านโซงพาเลาะพี่น้องเอ้ยนั่นเจพรคนเดิม <laughs> นั่นเจเติมเพิ่นถูกหวยเพิ่นเลี้ยงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกิน เพิ่นหมานครับมื้อวาน
ใช่ไหม
นี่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 เบิ่งปลา ปลาดุกโอ้ยบักใหญ่เลย นี่ตำแล้วโป๊กโป๊กแล้วนี่
ทั่วตัวให้มันซอยไว้ให้มันแหลมมันจังได้หยิบใส่เลย
โอ้ยยิบใส่ติ
เออ
ครับครับ คันเฮาเอาเครื่องบดดีบ่
เครื่องบดมันก็จวดบาดเดียวติ
บ่นั่นแหละดีอยู่บ่
เป็นตะเพ็ดแท้นะเติม พริกหลายเติบได้นี่
สิใส่เบิดบ่
ใส่เบิดแล้วล่ะเนาะนะเติมเนาะ ผู้ห้าแล้วเนาะ
มันบ่มีลูกอันนั้นลูกโดด เอาแบบลูกสาไปเลย
จวดเลย
หุ่นหมากพริก
มือ
เบิ่งหมากพริก
เบิดเลย
เอาออกบ่
บ่หาแต่ใส่พริกแกงเลยนะ มันแดงเลย
เอาออกบ่
เอาออกเลยติล่ะ
ว่าลายอยู่เด้
มันสิกินบ่ได้ แต่สิพาแต่หาได้
เฮ็ดไงลายมันก็บ่นี่นะ
น้อยๆนั่นล่ะ
โอ้ย
เตรียมวัตถุดิบพี่น้องเอ้ย หมูจะเฮ็ดนำเขาดอก ถ้าจะกิน <laughs> ถ้าจะกิน
บ่ต้องเอาแบบคักดอก เออ เอาหยาบๆนี่ล่ะ
ผู้เฮ็ดก็สิไห้นำก็ <laughs> งานงานขี้มูกก็สิ <laughs> เออ
เฮ็ดก็ไห้
พริก ว่าซ่อนแต่ปลาดุกนี่ดอก กูรู้ซ้ำคือ ฮู้ เลี้ยงปลาได้ใหญ่คักใหญ่
โอ้ย แต่ว่าเราเลี้ยงจักปียัง
เออ
ตั้งแต่คนมาอยู่บ้านโซง
แนวบ่ได้กินเด้
หอมกระเทียม
เอานั้นว่าให้
เรียบร้อยแล้ว
แพงมาเนี่ย แพงเรา
ผสมใส่กันเลยบ่ยายพรนี่ เฮาไปผสมใส่กันเลยบ่
มันเฮาไปมันก็ขั่วใส่กันเลย
เฮาไปขั่วก่อนบ่นี่
เออ ก็ขั่วใส่กับกะทิ
บ่บ่
จะกินตำข้าวปุ้นเลย
แน่
คันกินตำข้าวปุ้นนี่บ่ได้กินตำ บ่ได้กิน
ปลาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ปลาดุกคือโผล่แท้
คักอีจังว่าปลาดุก
โอ้ย
จังว่า
ปลาดุกไปเติมเลยนี่แถวเนี้ย
บ่มีไผดอก
โอ้
ส่งนะ ต้องเป็นของเขา
เบิดมันส่งเป็นของเฮา
มื้อนี้ลาสิไปซื้อมาอีกอยู่มื้อนี้ โอ้ย ไปซื้อมาเลี้ยงอยู่นี่
แต่กินได้เลย
กินยังอ่ะ
เงินถืกเลขนี่กินเลี้ยงข้าวปุ้น
โอ้
โอ้ แก้ว
บ่ธรรมดาเด้
เงินถืกเลขก็จังว่า
เงินถืกเลขเลย
อืม
เลี้ยงข้าวปุ้น
พี่น้องปองปาย
น้องปองปาย
ว่าสิเฮ็ดให้ทันผัวสิมากินข้าว
ได้ทันอยู่ดอกนี่
ทันจังได๋ 11 โมง
มาแลงไงเนาะ
ก็เลื่อนให้ไปเป็น 10 โมงติล่ะ มันจังสิทัน
อยู่หัวเราไว้ก่อน
11 ติล่ะ
เลื่อนเวลาเป็น 10 โมงเช้าบ่
เออ ให้เป็น 4 โมง
เอาไปผสมกันกับปลา โอ้ คลุกใส่กัน ต้องคลุกใส่กัน โอ้ย เต็มครก
คนดีปานยัง
โอ้ย น้ำยาปุ่นพี่น้องเอ้ย
น้าเติมเอาพริกแกงมาเนี่ย
ไผ
อยู่ข้างใต้นั่นละ
โอ้ ตำพริกแกงใส่ในนี้นำ เรียบร้อยแล้วแม่นบ่นี่
แล้วแหละ
เรียบร้อย โอ้ ไปคั่วปะตานี่ เอา เรียบร้อย ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง วัตถุดิบ ไป เอาไปคั่ว
เติมเอาขึ้นไป
ซองมันก็หุงแกงอยู่
ข้อยเข้าไปในเฮือนนะเติม ข้อยบ่เห็นหุง ข้อยมืด ข้อยบ่มักมืด มักทึบ มักสว่างเสวย มักแจ้งแจ้ง
มันหอมแล้วเนาะวินเนาะ ขนาดบ่ทันได้ใส่กะทิเนาะ มันหอมเครื่อง
หอมเครื่อง เอาบ่คั่วอีกจักหน่อยก่อนบ่ ใส่ไปเลยบ่
หัวมันน่ะ
โอ้ หัว
ไฟมันแฮงอยู่บ่นี่ ไฟนั่นเป็นสิได้กินไวบ่
น้ำยาข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เออ ใส่รสดีเข้าไป ผงนัว
รั่วรั่วดีไหม กินแบบนี้แล้วเป็นยังว่าต้องใส่น้ำ
เนาะ
เป็นแค่นั้นเนาะ
แข็งๆใช่เลย ปุ๊บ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 เอ้ย
คนก็ย่านใหม่หมอ
โอ้
เออ ไฟแตกใส่
เดือดปุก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 เลย
โอ้ย
พากันโชว์โอ้ยยายพร
อันนี้เดี๋ยว
เรียบร้อยเรียบร้อย
หน่อยมาตัก
พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
เมืองเหือนมาไว้เหือน
โอ้แจ๋วแจ๋ว
นี่ล่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง เอาเดี๋ยวจะมีคลิปกินเด้อครับเด้อ คลิปนี้ไปสนิทก่อน
เลิกยาก
คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง โอเค
ได้เวลากินแล้ว
ยาข้าวปุ้นครับ
ขยะไปเทเลยนะสิขาบนี้นี่